คนไทยยังไม่พร้อมกับ อี วี ใช่ไหม Great Wall Motor จัดให้เตรียมขาย Haval เอช หก Plug-in Hybrid ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร สำหรับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ ต้องบอกเลยว่าจะไม่เหมือนปีที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมยานยนต์โลก แน่นอนเราจะได้เห็นนวัตกรรมของรถยนต์ในรูปแบบที่แปลกใหม่มากมายที่ไม่ใช้น้ำมัน รวมไปถึงการเข้าทำตลาดของแบรนด์หน้าใหม่ในเมืองไทย ทำให้ตลาดรถยนต์ของไทยนั้นจะคึกคักกว่าเดิมอย่างมาก และหนึ่งในรถยนต์ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษนั่นก็คือ All New Haval เอช หก Plug-in Hybrid เอส ยู วี จากค่ายน้องใหม่อย่าง Great Wall Motor ที่ได้เปิดตัวทำตลาดรถยนต์ในไทยไปแล้ว สาม รุ่น ได้แก่ All New Haval เอช หก Hybrid All New Haval Jolion Hybrid และ Ora Good Cat ซึ่งทั้ง สาม รุ่นต่างได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคชาวไทยอย่างล้นหลาม ล่าสุดเป็นอีกครั้งที่ Great Wall Motor จะเผยโฉมรถยนต์ใหม่ล่าสุดอีก สอง รุ่น เป็นครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทย ได้แก่ All New Haval เอช หก Plug-in Hybrid และ Tank ห้าร้อย เอช อี วี รถยนต์ เอส ยู วี Off-Road จากแบรนด์ Tank เอาใจสายลุย โดยคนไทยนั้นจะได้เป็นกลุ่มแรกๆที่ได้สัมผัสยานยนต์พลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะทั้งสองรุ่นนี้ก่อนใคร สำหรับ All New Haval เอช หก Plug-in Hybrid นั้น จัดว่าน่าสนใจอย่างมาก ตัวรถเป็นรถยนต์ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กรุ่นล่าสุด ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม GWM LEMON แพลตฟอร์มโมดูลาร์อัจฉริยะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ประสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า และเพลาขับอิเล็กทรอนิกส์แบบ Multi-mode ดี เอช ที ให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร รองรับการขับขี่ที่หลากหลาย ช่วยประหยัดน้ำมัน พร้อมกับโหมดการขับขี่สูงสุดถึง แปด โหมด รวมถึงโหมดการขับขี่แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งเป็นระยะทางที่สูงเป็น สอง เท่าของ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ที่เป็นคู่แข่งโดยตรง แล้วทำไมเราถึงคิดว่ารถยนต์รุ่นนี้นั้นจะสร้างจุดเปลี่ยน นั่นก็เพราะว่าปัจจุบันคนไทยไม่น้อยที่มีความสนใจในรถยนต์ไฟฟ้าล้วน แต่ก็มีความกังวลหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เช่นสถานีชาร์จอาจไม่เพียงพอ จึงยังมีความไม่แน่ใจในการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าทันที ฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่กล้าเสี่ยงมาก All New Haval เอช หก Plug-in Hybrid คันนี้จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี โดยตัวรถนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร ด้วยการใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานจริงนั้นอาจจะน้อยกว่านี้ซึ่งอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่นั่นก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งในจุดนี้จะเป็นตัวสร้างความคุ้นชินการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นสำหรับเจ้าของรถ หรือหากต้องเดินทางไกลก็ไม่ต้องกังวลใจ เนื่องจากตัวรถนั้นมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังมากพอจะพาคุณไปได้ทุกที่ในประเทศไทย ส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัวรถนั้น โดยรวมเหมือนกันกับรุ่น เอช หก Hybrid มีเพียงการตกแต่งภายนอกเท่านั้นที่แตกต่างกันออกไป ส่วนการทำตลาดนั้นทางค่ายยืนยันจะมีข่าวอัปเดตออกมาในเร็วๆนี้ และการเข้ามาตลาดในครั้งนี้ของ All New Haval H หก Plug-in Hybrid นอกจากมีโอกาสสูงที่จะดับกระแสของ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ที่เป็นคู่แข่งร่วมสัญชาติแล้ว เชื่อว่าค่ายยานยนต์ผู้นำจากฝั่งญี่ปุ่นนั้นจะต้องสะเทือนไปตามๆกันอย่างแน่นอน